Dance.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถตู้ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถตู้เข้ามาใหม่นะครับ เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะครับ ไมล์แค่ แปดหมื่น กว่ากิโล สเปคไมล์แปดหมื่น กว่าถึง เก้าหมื่น กว่ากิโลนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ เรารับเข้ามาประมาณ เจ็ด คัน คันนี้ก็เป็นหนึ่งใน เจ็ด คันนั้นนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เก็บงานชิ้นเล็กเสร็จแล้วนะ เหลือรอปรับสปาอีกนิดหน่อย ก็พร้อมปล่อยนะครับ คันนี้เป็น Toyota Commuter ปี สิบเจ็ด นะครับ เกียร์แมนนวล เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี เป็นโฉม Minor Change นะครับ หน้าสั้นหลังคาสูง แบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้า สอง เส้นแบบนี้รู้เลยนะครับ ว่าเป็นโฉม Minor Change นะครับ มีไฟ Multi Reflector นะครับ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้ครบๆแบบนี้นะ ให้ดูนะครับ ผิวพรรณของเขาฝากระโปรงนะครับ นี่ลวดลายนะครับ สันเหลี่ยมคมของเขาปกตินะ รถทุกคันของบริษัทเพชรยนต์ที่เป็นรถตู้นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับ ประวัติศูนย์ สามารถเอาไปเช็คศูนย์ได้นะว่าเคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกับไมล์กองไมล์มาหรือเปล่านะว่ากิโลเมตรที่ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรที่ สองหมื่น ทำอะไรมาบ้าง เปลี่ยน part อะไรมาบ้าง เราสามารถเอารถนะครับไปเช็คกับศูนย์บริการโตโยต้าได้เลยนะ เพราะอันนี้เป็นรถหน่วยงานไม่ใช่รถเอกชนนะครับ ไม่ใช่รถปลดป้ายนะ เป็นป้ายฟ้าแท้นะครับ นี่ อันนี้นะครับให้ดูนะครับสันเหลี่ยมคมของตัวซุ้มล้อนี่ สวยๆเลยนะครับ พวกนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับปลดประจำการ ข้อดีนะ เช็คประวัติได้นะ ตรวจสอบได้ นี่ให้ดูนะครับ ผิวพรรณของตัวรถดีกว่า นี่ผมถอยออกมาสักเมตรสองเมตรนะ นี่ข้างๆนะ ลวดลายของตัวรถนะ ด้านล่างนะครับ ตรงกลางและด้านบนนะครับ สวยเดิมจริงๆนะ คันนี้ครับต้องบอกเลยว่า แผงจิ้งหรีดนะ ดำสนิทนะ กระจกข้างดำสนิท ที่เปิดดำสนิทนะ ก็คือเขาไม่ได้จอดตากแดดตากฝนมาบ่อยนะครับ อาจจะมีบ้างนะ แต่ว่าไม่ได้บ่อยนะ ถ้าบ่อยๆมันจะซีดเลยนะ คันนี้ถือว่าสภาพโอเคเลยนะ ปรับสภาพใกล้เสร็จแล้วนะ คันนี้ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ หลังจากที่เข้ามาใหม่ ตัวล้อนะจะได้เป็นล้อล้อกระทะนะครับ เดิมๆจากโรงงานมีฝาครอบให้นะ ภายในเราก็เคลือบกันสนิมให้เรียบร้อยแล้วด้วย ได้เป็นยางของ Firestone นะครับ ยาง Firestone เดี๋ยวผมเช็คปียางให้ คันนี้ได้ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ได้ยางปี ยี่สิบเอ็ด อ่ะก็ขับได้อีกยาวๆนะ ดอกยาง ดูแล้วนะครับ สะพานยางเนี่ยใช้ได้อีกยาวๆนะครับ ทะเบียนจำง่ายๆนะพศเก้าสามศูนย์สอง แบบนี้เลยนะ ไฟทับทิมทางด้านหลังนะครับ นี่ สวยๆนะครับ สีแดงตัดขาวสวยๆแบบนี้ อันนี้เดี๋ยวเราใส่ให้นะ เขาถอดไปนะครับ ถอดไปเดี๋ยวเราใส่ ให้ปกติแน่นอน มาเดี๋ยวผมเปิดท้ายให้พี่ๆชมกันดีกว่า นี่ท้ายสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับ ว่าคันนี้ท้ายเดิมหรือเปล่า อ่ะแจ้งราคาก่อนดีกว่า คันนี้นะครับเป็นตัว Toyota Commuter ปี สิบเจ็ด นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ เจ็ดแสนแปดหมื่น เราขายราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์น้อยๆนะ ไมล์แค่ แปดหมื่น กว่ากิโลนะจัดไฟแนนซ์ได้ แล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้มีอัตราดอกเบี้ยนะครับ สองจุดเก้าเก้า เจ็ด ปีนะพิเศษเลยนะครับ รถตู้ก็ร่วมด้วยนะครับ พี่ๆสามารถผ่อนแค่หลักหมื่นแบบหมื่นต้นๆนะหมื่นหนึ่งหรือหมื่นหรือหนึ่งหมื่นพอดีได้เลยนะครับ ติดต่อ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ที่เบอร์นี้หรือ add ไลน์ที่เบอร์นี้ก็ได้นะครับ เช่นเดียวกัน เดี๋ยวผม คิดราคานะครับ ค่างวดนะครับ ให้พี่ๆนี่ ปึ๊บตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ ไฟท้ายแท้เดิมนะครับ ไทยโคอิโตนะครับโช้คเด้งขึ้นไปข้างบนปกติไม่มีย้วยนะครับนี่ ปั๊ม L ปั๊ม R นะครับน็อตฝาท้ายไม่เคยขยับเลยคันนี้สวยๆนะครับคันนี้สวยๆผมแนะนำนะคันนี้เลยใครอยากได้รถไปวิ่งงานต่อนะครับเลขไมล์พอดีพอดีนะไมล์แค่ แปดหมื่น กว่าโลแนะนำคันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคันที่สวยและน่าสนใจนะครับ ยังปรับสภาพไม่เสร็จแต่พื้นเขาสะอาดสะอ้านแล้วนะครับ เป็นรถสเปคเดิมนะเบาะหลังเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าสิบสามที่นั่งนะครับเบาะตรงนี้ก็แขวนได้นะไว้วางของได้ อ่ะภายในก็เป็นแบบนี้เลย นี่สะอาดสะอ้านนะครับกว้างขวางแอร์เดิมนะครับแอร์แอร์เป็นแบบเดิม เบาะผ้านะครับเบาะผ้า มาเดี๋ยวเราไปดู ฝั่งคนขับกันนะครับ ผิวพรรณของเขาผมว่าโอเคเลยนะคันเนี้ยเก็บงานกริปเลยนะครับแล้วก็นี่ครับเบาะผ้านะเราก็หนุนให้แล้วนะครับแน่นๆแบบนี้นะครับเบาะผ้าแน่นๆแบบนี้ เราสตาร์ทให้ชมนี่สตาร์ทแล้วนะครับกระจกพับข้างไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ แบบนี้เลย นี่เลขไมล์ ไมล์แปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้ากิโลนะครับเป็นแอร์เดิมนะครับแอร์เดิมคันนี้ไม่มีวิทยุนะครับสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ไม่กี่บาทนะครับติดจอ Android ไปเลยครับสมัยนี้แค่ประมาณ สี่พัน เองนะครับเกียร์เอ่อเกียร์ manual นะห้า speed นะครับ นี่สวยๆแบบนี้ ใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นรถหน่วยงานนะครับปลดระวางปลดประจำการ ไม่ใช่รถบ้านนะไม่ใช่รถปลดป้าย ข้อดีนะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับเราสามารถเอ่อเอารถไปเช็คประวัติได้นะครับ มาเดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ให้พี่ๆชมกัน นี่ น็อตนะครับน็อตนี่น็อตเดิมนะครับน็อตฝาฝาน็อตฝาโปรงหน้าเดิมนะครับไฟหน้าแท้เดิมนะครับ ตรงนี้แก้มนะครับไม่มีรอยไขไม่มีรอยแกะนะครับแผงจิ้งหรีดดำสนิทนะมีสติ๊กเกอร์มอกให้แล้วนะครับ คานหม้อน้ำอินเตอร์คูลเลอร์นะครับสวยๆ ใครกำลังมองหานะครับ Toyota Commuter ไว้ใช้สักคันผมแนะนำสเปคประมาณนี้นะเจ็ดแปดเก้าได้ไมล์น้อยๆนะครับ แปดหมื่น เก้าหมื่น แบบนี้ ใช้งานได้อีกยาวๆเป็นสิบปีแน่นอนนะเพราะว่าเอ่อ ไมล์มันน้อยนะรถมันไม่ช้ำนะครับรถไม่ช้ำ มา ดูภายในดีกว่า อ่าภายในนะครับจะได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับ สิบสามที่นั่งด้านหลังและข้างในอีกสองเป็นสิบห้านะครับ นี่สวยๆแบบนี้ไม่อยากให้พี่ๆพลาดกันนะถ้าสนใจติดต่อ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ นะครับในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับถ้าเป็นดอกเบี้ยสี่ปีนะผมหาให้ได้ สองจุดห้าเก้า ถ้าห้าปี สองจุดเจ็ดเก้า ถ้าหกหรือเจ็ดปีผมหาให้พี่ๆได้ สองจุดเก้าเก้า นะครับโคตรถูกนะผมต้องบอกไว้เลยโคตรถูกจริงๆนะไม่ต้องเอ่อดาวแค่ เก้าพัน นะครับจ่ายค่าประกันเองนะจ่ายค่าประกันเองประมาณ สามหมื่น กว่าบาทดาว เก้าพัน มีค่าดำเนินการ หนึ่งหมื่น บาทนะครับจบเลยใช้เงินออกรถก็ประมาณ ห้าหก หมื่น ออกได้เลยแน่นอนแบบดาวแค่ เก้าพัน นะครับดาวแค่ เก้าพัน ออกรถได้นะหรือถ้าพี่ๆท่านไหนบอกไม่อยากจ่ายค่าประกันบวกดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับฟรีประกันปอนหนึ่งปีแรก ให้เลยนะถ้าสนใจติดต่อผมนะ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมส่งไฟแนนซ์ไปจัดถึงบ้านหรือที่ทำงานที่ต่างจังหวัดนะครับหรือในกรุงเทพปริมณฑลนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านเลยนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อนะครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ นะครับยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์นะครับแล้วก็ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดรถสวยแบบนี้เดี๋ยวจะนำมาถ่ายให้พี่ชมเรื่อยๆเลยนะครับวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ